ความสำเร็จปีที่ 4 MotoGP บนแผ่นดินไทยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ
ครับก็ก่อนอื่นนะครับต้องขอขอบคุณนะครับทาง OR นะครับทางช้างนะครับ Toyota Honda นะครับแล้วก็ Yamaha แล้วก็ partner นะครับที่ได้ร่วมกันจัดงานขึ้นมานะครับโดยเฉพาะช้างอารีนานะครับที่ทำให้ครั้งนี้นะครับเราถือว่าเราประสบความสำเร็จสูงสุดนะครับในหลาย ๆ มิตินะครับเพราะว่า ก่อนการแข่งขันนะครับเราก็มีความกังวลในเรื่องของการประชาสัมพันธ์ที่อาจจะล่าช้าไปนิดหนึ่งนะครับแต่ปรากฏว่าก็ได้รับการตอบรับนะครับจากพี่น้องคนไทยและต่างชาติอย่างดีมากนะครับแม้จำนวนคนโดยรวมนะครับจะเพิ่มขึ้นจากปีที่แล้วไม่มากนะครับคือเพิ่มขึ้นมาแตะๆอยู่เกือบๆ 180,000 คนนะครับก็มากกว่าปีที่แล้วประมาณ1,000 กว่าคนนะแต่ที่เราน่ายินดีมากก็คือว่าเรามีแฟนนะครับต่างชาติเดินทางเข้ามาเยอะขึ้นถึง 11% นะครับหรือว่าจะคิดเป็นตัวเลขตอนนี้เนี่ยเราเกินกว่า 50,000 แล้วประมาณ 52,000 คนนะจากที่ 46,000 คนนะอันนี้ก็แสดงให้เห็นว่ารายการของเราเนี่ยเป็นที่ยอมรับจากนานาชาติมากขึ้นนะครับแล้วก็ที่น่ายินดีอย่างยิ่งนะครับก็คือเรื่องของมูลค่าเศรษฐกิจนะครับจากการที่ช่วยกันทุกบูธเลยนะครับทั้ง OR นะครับทั้ง Honda ช้างแล้วก็ Yamaha นะครับได้มีกิจกรรมต่างๆนะครับเสริมเข้ามาทำให้งานมีความคึกคัก แล้วก็มูลค่าทางเศรษฐกิจเพิ่มมากขึ้นนะครับเพิ่มขึ้นพอสมควรเลยนะครับเรามีมูลค่าเศรษฐกิจเนี่ยสูงเป็นประวัติการณ์ตั้งแต่เราจัดมาครั้งนี้นะครับเราได้มูลค่าเศรษฐกิจเกือบ 4,500 ล้านนะครับก็ถือว่าเราเพิ่มมากขึ้น 445 ล้านนะครับจากการที่เรามีกิจกรรมเสริมนะครับมีการโปรโมทเรื่องของสินค้า OTOP มีอาหารนะครับแล้วก็กิจกรรมเสริมมากมายนะก็ทำให้เราถือว่าเราเป็น festival แล้วก็ผมเชื่อว่าเป็นมหกรรมที่ไม่ใช่เฉพาะกีฬานะครับเป็นมหกรรมของประเทศไทยหรือ festival ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประเทศไทยณปัจจุบันครับ
ในเรื่องของมาตรฐานนักแข่งเหรอครับ อยากให้ดรพูดถึงสักนิดหนึ่งนักแข่งไทย
เราอยากที่จะพูดในส่วนของนักแข่งไทยนะครับต้องแสดงความยินดีเพราะว่าก้องสมเกียรติและก็ทีม Honda นะครับสร้างประวัติศาสตร์ได้ขึ้นโพเดียมได้เป็นอันดับ 3 ครั้งแรกนะครับตั้งแต่การจัดการแข่งขันมาก็เห็นถึงพัฒนาการถึงความมั่นใจแล้วก็ถ้าเห็นว่าพัฒนาการถ้าเราได้ตามกันนะครับก้องสมเกียรติก็ได้แชมป์ที่ญี่ปุ่นด้วยนะครับก็ถือว่าตอนนี้เนี่ยเป็นเรียกว่าจุดประกายนะครับทำให้ตอนนี้ยามาฮ่าเริ่มขยับนะครับในการที่จะปั้นนักแข่งขึ้นมาใหม่ๆนะครับในการทำผลงานใน Moto 3นะครับผมก็เชื่อว่าทำให้วงการมอเตอร์สปอร์ตของประเทศไทยคึกคักขึ้นแล้วก็จะมีการ ปั้นนักกีฬาไทยเข้ามาสู่ระบบมากยิ่งขึ้นครับ
แนวทางการพัฒนาหรือสนับสนุนมอเตอร์สปอร์ตไทยเนี่ยของทางการกีฬาแห่งประเทศไทยนะครับ
การกีฬาแห่งประเทศไทยกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬานะครับก็ขานรับนโยบายนะครับของรัฐบาลในการที่จะให้กีฬาเป็น
ค่ะ
ซอฟต์พาวเวอร์นะครับซึ่งถือว่าการปั้นเป็นซอฟต์พาวเวอร์เนี่ยจะนอกจากเรื่องของการพัฒนาในมิติของกีฬาแล้ว เรื่องของเศรษฐกิจท่องเที่ยวนะครับมีความสำคัญอย่างยิ่งมอเตอร์สปอร์ตเราเห็นได้ชัดแล้วก็พิสูจน์แล้วนะครับว่าเป็นเรื่องของมูลค่าทางเศรษฐกิจที่สูงที่สุดนะครับในบรรดาทุกชนิดกีฬาตอนนี้ ในประเทศไทยนะเพราะฉะนั้นเราก็จะ เสริมตรงนี้เข้าไปนะครับแล้วก็เป็นนโยบายของรัฐบาลทางกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬาอยู่แล้วครับ
ถามทาง OR ครับในฐานะ Title Sponsor ครับมองความสำเร็จในปีนี้ยังไง
ครับก็ขอบคุณนะครับ OR เราทำงานกับรัฐบาลนะครับรวมทั้งการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย เรามองว่าการจัดงานครั้งนี้มีความสำคัญมาก เพราะว่า มีสายตาในโลกนี้มองเรามามากนะครับ ซึ่งก็เป็นนโยบายของ OR อยู่แล้วที่จะร่วมนะครับสนับสนุนงานดีๆ แล้วก็เป็นการสนับสนุนกีฬาของประเทศไทยนะครับแล้วก็ดีใจมากนะครับที่เห็นนักกีฬาประเทศไทยสามารถที่จะขึ้นยืนบนแท่นนะครับเป็นอันดับ 3 ซึ่งตรงนี้ก็เป็นความภาคภูมิใจของคนไทยทุกคนครับ
น่าจะพอแล้ว ดรอยากจะเสริมอะไรไหมครับ
ครับก็คง ก็อยากจะให้
ปีหน้าใหญ่กว่านี้ไหม
<laughs> ก็จริงๆเรามีเวลาเตรียมตัวมากขึ้นนะครับก็เชื่อมั่นว่าถ้าเราร่วมมือกันทุกภาคส่วนนะครับแล้วก็วางแผนร่วมกันตั้งแต่เนิ่นๆนะครับผมเชื่อว่าเราจะขยายนะครับในจำนวนตัวเลขนะครับเพราะผมอยากที่จะให้คนไทยได้เข้ามามากขึ้นนะครับยอมรับว่าในปีที่ก่อนที่จะโควิดนะเราตัวเลขของผู้ชมคนไทยเนี่ยมากกว่านี้นะครับก็อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เรามีการบ้านนะครับในการที่ต้องเริ่มประชาสัมพันธ์กันตั้งแต่เนิ่นๆแล้วก็คงมาร่วมประชุมกันทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องนะว่าจะทำไงในการที่จะโปรโมทสร้างกระแสมากขึ้นนะครับทั้งปริมาณคนไทยและต่างชาติให้มากขึ้นครับ
ทางช้างนะครับกิจกรรมด้านนอกตอนกลางคืนได้รับการตอบรับดีไหม
ก็ต้องบอกว่าของทางเราอยู่เป็นถือว่าเป็นเบื้องหลังนะครับของการแข่งขันรายการนี้ถือว่า เป็นเขาเรียกเป็นผู้สนับสนุนในเรื่องของ ความบันเทิงความผ่อนคลายมากกว่านะครับเราก็ มีแขกเข้ามาเยอะนะครับ ในส่วนที่เราเตรียมไว้นะครับในช้างเฮาส์ก็เรามีที่พักผ่อนกินดื่มให้เป็นที่หลบร้อนนะครับก็จากจำนวนที่เห็นเนี่ยก็ถือว่า นักท่องเที่ยวทั้งไทยทั้งต่างชาติให้ความสนใจกันมากขึ้นนะครับรวมทั้ง พวกคอนเสิร์ตนะครับแล้วก็มวยต่างๆก็ผู้ชมก็เข้ามากันเต็มนะครับ
น่าจะพอแล้วขอบคุณนะครับ
ฝากเรียนผู้ว่าว่า ปีหน้ามอเตอร์ 2 มอเตอร์3
นี่เสริม
ได้แล้ว
ของ Honda ลงเต็มฤดูกาลครับ
เอาสักหน่อยไหมคุณอาเอาสักหน่อยไหม
สองรุ่น ครับได้ครับ
อ่ะสักหน่อยอ่ะ
ถือว่า
ครับผม
อ่ะสักนิดนึงมองกล้องนะครับคุณอา
ครับผมก็อยากจะเสริมท่านผู้ว่าก้องศักดิ์นะครับในการกีฬาพัฒนากีฬามอเตอร์สปอร์ตนะครับ Honda ปีหน้านะครับก้องสมเกียรติจันทราเต็มฤดูกาลมอเตอร์2นะครับพร้อมกับก้อง ทัชกรบัวศรีนะครับเบอร์ 33 นะครับก็จะลงเต็มฤดูกาลเลยครับปีหน้าอาจจะเปลี่ยนเบอร์นะครับอย่าลืมนะครับก้อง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 นะครับช่วยกันเชียร์ด้วยนะครับผม
ทางฝั่งยามาฮ่าด้วยหน่อยนะคะ
ขอยามาฮ่านิดนึงครับพี่หมู
ทางยามาฮ่าแล้วขอขอบคุณทางการกีฬาแห่งประเทศไทยนะครับที่ส่งเสริมด้านวิทยาศาสตร์การกีฬาทำให้นักกีฬาของเราเนี่ย ยกระดับทักษะแล้วก็ความสามารถในการพร้อมในการเข้าแข่งในครั้งนี้นะฮะแล้วก็ขอบคุณทุกเสียงเชียร์นะครับที่ให้กับน้องไอเดียมอเตอร์3หมายเลข 32 ที่ผ่านมานะครับซึ่งก็เป็นประสบการณ์ที่ดีมากที่เป็นครั้งแรกที่ทางน้องไอเดียเนี่ยเข้ามาร่วม ในสิทธิ์ wild card นะครับก็ได้กระทบเคียงบ่าเคียงไหล่กับนักแข่งระดับโลก ก็เชื่อว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีและปีหน้านะครับคอยติดตามผลงานของยามาฮ่าด้วยนะครับเราก็ไม่นิ่งเฉยนะครับพยายามพัฒนาทั้งรถทั้งคนและก็ทีมช่างเช่นกันนะครับขอบคุณครับ
โอเคขอบคุณมากครับขอบคุณครับ